สวัสดีครับ ผม oat จากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัว Isuzu Mu-X 1.9 Active นะครับ เป็นตัว model year ปี 2023 นะครับ ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะครับ จากปลายปีก่อนเนี่ยที่ผมพาทุกคนไปที่งานไบเทคบางนานะครับ ไปหาดูสเปครถยนต์ตัวกระบะ Isuzu D-Max กันนะครับ พอดีทางบ้านของแฟนเนี่ยจะเอามาใช้งาน แต่ล่าสุดเนี่ยจากการพูดคุยกันเนี่ยก็มองว่าตัวรถกระบะที่ใช้อยู่เนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจมาดูตัวรถยนต์ที่เป็นประเภทแบบอเนกประสงค์นะครับ นั่งได้เยอะราคาคุ้มค่าแถมยังขนของได้ดีอีกด้วยนะครับ ก็ตกลงกันมาเป็นตัวเจ้า Isuzu Mu-X กันนะครับ จากที่ สรุปกันแล้วว่าเป็นตัว Isuzu Mu-X เนี่ย แต่ก็ยังลังเลกันอยู่ว่าจะเอาเป็นตัว Active หรือตัว Elegant กันดีนะครับ พอดีเจ้า 2 ตัวเนี้ยสเปคโอเค แตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กับราคาที่ต่างกันประมาณ 200,000 บาทนะครับ สำหรับเจ้าตัว Isuzu Mu-X 1.9 Active ตัวนี้นะครับ ก็คือราคาณ วันที่ซื้อนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ 1,174,000 นะครับ ซึ่งจะต่างจากตัว Elegant อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่อาจจะหายไปนะครับ ก็จะเป็นพวก ระบบความปลอดภัยไฮเทคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล้อง ADAS นะครับ ตัวระบบจับความเร็วรถนะครับ ด้านหน้านะครับ หรือเป็นพวกประตูเปิดไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ตัว Active เขาจะไม่มีนะครับสำหรับข้อแตกต่างที่เราเลือกตัว Active นะครับ ก็มองว่าตัว Elegant เนี่ยบางทีบางฟังก์ชันเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับ พอดีคุณพ่อแฟนเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเขาขับรถมานานมากๆนะครับ 30-40 ปีแล้วนะครับ บางทีอาจจะยังไม่ชินกับพวกระบบความปลอดภัยไฮเทคที่มีมาให้อาจจะไม่จำเป็นถึงขั้นขนาดนั้นนะครับ ส่วนพวกงานดีไซน์เนี่ยเราอาจจะมีการปรับแต่งนะครับกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับราคามันต่างกันประมาณ 200,000 เนี่ยนะครับ ก็เลยเลือกเจ้าตัว Active มาใช้งานนะครับ ตัวของแต่งนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับที่ ขอกระทางพี่เซลมาบ้าง หรือในส่วนของส่วนลดที่ทางพี่เซลเขาดูแลให้เป็นพิเศษนะครับ อย่างแรกเลยนะครับตัว Active ของเดิมตัวหลังคาเนี่ยเขาไม่มีตัวราวมาให้นะครับ อันนี้เราก็ขอราคาพิเศษจากพี่เซลมานะครับ เป็นราว freeform นะครับ ก็คือไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ มองแวบๆเนี่ยเราอาจจะมองได้เหมือนกับตัว Elegant ตัว Ultimate ไปเลยนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับไฟ ตัดหมอกนะครับ ของเดิม Active ไม่มีนะครับ ก็คือขอพี่เซลอันนี้ขอแถมมาเป็นตัวหลอด LED ให้นะครับสำหรับตัวล้อนะครับ อันนี้ทางคุณพ่อนะครับไม่อยากเปลี่ยนเป็นแม็กของทางศูนย์บริการนะครับ หรือของทางโชว์รูมเนี่ยอยากได้เป็นล้อเดิมนะครับขอบ 17 เหมือนเดิมนี่แหละ แต่อยากเปลี่ยนยางนิดนึงนะครับ ของเดิมเนี่ยเขาให้เป็นตัว Dunlop มา ก็ขอพี่เซลเขาเปลี่ยนเป็นตัวยาง Bridgestone มาให้นะครับ เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวกุล้อกันโคลนนะครับ อันนี้ขอราคาพิเศษจากทางพี่เซลเขามานะครับ ส่วนเรื่องของเบาะนะครับของเดิมนะครับ ตัวเบาะนะครับ แล้วก็ตัวผนังด้านข้างประตูเนี่ยจะเป็นผ้านะครับ เราก็ขอพี่เซลเขาเปลี่ยนเป็นตัวเบาะหนังนะครับ อันนี้เย็บเดินได้จริงเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานแล้วดูหรูหรานะครับ คล้ายๆกับตัวรุ่นที่ Elegant หรือ Ultimate เลยนะครับ พื้นที่ใช้งานเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับหรูหราไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับตอนกลางนะครับแถว2เนี่ยถือว่านั่งสบายมากๆนะครับเบาะปรับเป็นแบบ 60-40 นะครับส่วนตัวผมเนี่ยสูงอยู่ราวๆประมาณ 173 เซนติเมตรเนี่ยก็รู้สึกว่านั่งสบายนะครับเข่าไม่ชันมากนะครับแล้วก็ตัวพื้นที่
พื้นที่ headroom อันนี้ legroom หน่อยแต่ว่าเราสามารถปรับ
Headroom นะครับ Legroom เนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่ให้ขยับได้อย่างแบบสบายสะดวกสบายเลยนะครับ
พื้นที่
ต่อมาจะเป็นพื้นที่ผู้โดยสารตอนท้ายแถวที่
แล้วก็จากตรงนี้นะ
3 นะครับ
มันจะเด้งไป
อันนี้ก็วิธีการปรับเบาะก็แค่จับบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถปีนขึ้นไปนั่งได้เลย แต่สำหรับตัวแถว 3 ต้องบอกก่อนนะครับว่าการนั่งเนี่ยก็อาจจะยังไม่สบายเท่ากับแถว 2 แต่ถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่อึดอัดนะครับ
ก็ ไม่สบายเท่าตอน แต่ว่าอึดอัดไหมไม่อึด
ถ้านั่งระยะใกล้ๆนะครับ
พอดี
ไม่อึดอัดมากหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมตัวเล็กหน่อยนะครับ
ที่บ้านเคยใช้ตัวที่นั่งขนาดใหญ่เนี่ยมัน
อันนี้นั่งที่แถว3เนี่ยก็ค่อนข้างสบายนะครับ
ชันกว่านี้เยอะ
เบาะก็สามารถปรับหมอนอิงได้อย่างสะดวกสบายนะครับ มาถึงตัวแถวผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนะครับในพื้นที่ของ ผู้ขับขี่นะครับ อันนี้ระบบ
ผู้โดยสารตอนหน้า
ในส่วนของการมองนะครับมุมมองเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับมองเห็นโดยรอบนะครับ
มุมมองนี่กว้างมากๆก็คือ
อันนี้ชื่นชอบมากๆเลย ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยก็ยังเป็นหน้าจอเป็นดิจิตอลผสมกับอนาล็อกอยู่นะครับ ตัวระบบเครื่องเสียงก็ให้มาครบนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้ตัวมือถือ iPhone เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay โดยไม่ต้องเชื่อมต่อสายได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้เป็นมือถือระบบ Android เนี่ยสามารถทำได้ 2 วิธีนะ คือถ้าเกิดเราจะใช้เป็นตัวระบบ Android Auto เราอาจจะต้องต่อเป็นสาย USB นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะสะท้อนหน้าจอจากตัวมือถือ Android เข้าไปที่หน้าจอเครื่องเสียงเราเนี่ยก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Miracast ได้นะครับ แต่นิดนึงนะครับว่าฟังก์ชัน Miracast เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะตอนที่รถจอดแล้วดึงเบรกมือไฟฟ้าไว้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราเดินทางอยู่เนี่ยนะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะเหลือแต่เสียงนะครับ อยู่ที่ 150 แรงม้า 250 นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงว่าโอเคตัวน้ำหนักรถเนี่ย เขาค่อนข้างเยอะนะครับ กับตัวเครื่อง 1.9 เนี่ยโอเค การออกตัวเนี่ยอาจจะ delay นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เกียร์เป็นหรือว่าเราขับแบบว่าลอยลำไปแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้ค่อนข้าง ลื่นไหลมากๆเลยนะครับสำหรับตัวอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยนะครับก็วิ่งอยู่ในเมืองนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ถ้าเกิดวิ่งออกต่างจังหวัดวิ่งยาวๆเนี่ยนะครับจากที่ทดสอบมาก็อยู่ราวๆประมาณสัก 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับจุดที่ยังไม่ชอบเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว Auto Start Stop นะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยรีวิวของตัวปี 2020 ไป หรือแม้กระทั่งรถยนต์ของผมเองนะครับ Auto Start Stop มีมาให้เสมออย่าถามว่าชอบไหม จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ชอบนะ แต่ว่ามีมาแล้วนะครับก็ทำใจใช้มันนะครับให้คุ้นชินกันไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังสนใจตัวรถยนต์ Isuzu Mu-X นะครับ model year ล่าสุดนี้นะครับ หากใครสนใจลองไปคุยกับทางพี่เซลได้ หรือถ้าเกิดใครสนใจจะสั่งซื้อหรือสอบถามในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางเซลล์ที่เราซื้อรถกันมาเนี่ยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาก่อนก็ได้เดี๋ยวยังไงผมอาจจะทิ้ง contact ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ